สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะได้รับสายด่วนจากปูครับผม ปูสามแปดครับพี่น้องครับปูโทรมาหาเก่ามาเชียร์ครับผม ปูจะให้เลขล่างครับผมเลขล่างแบบไม่ต้องกลับเด้อครับพี่น้องเลขล่างไม่ต้องกลับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันกับปู เก่ามาเชียร์กับว่าได้ ตามเลขปูโดนนะเด้อครับผมครับ ครับปูโทรมาเมื่อเช้านี่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวโทรขึ้นหาปูกันครับ สำหรับแนวทางตัวเลขอีกหลายเซียนหลายอาจารย์ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมานำเสนอบ่ว่าจะเป็นปู่ศรีสะเกษปู่อารมณ์ดีครับผมครับ ที่สายปูครับพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษปู่อารมณ์ดีครับเลขล่างปู่ศรีสะเกษหรือว่า เลข บนครับผมรวมไปถึงปู่อารมณ์ดีนํครับเอาคลิปนี้เป็นปู่สามแปดเด้อครับผมปู่สามแปด ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปูเก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปูครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของปูกันเลยครับ
โล
ปูครับเก่ามาเชียร์การนมัสการปูครับผม
เออเจริญพร
ปูครับ <laughs> ครับ สบายดีนะปูครับผม
เออสำบายอยู่
ครับบ่ได้ ตามเลขปูหลายงวดแล้วครับผม เป็นจังไดปู
<laughs> พูดถึก พูดถึกอยู่แล้วพูดถึกอยู่
โอ้ครับผม
พูดถึกหลายงวดแล้ว
ครับอัน ตอนนั้นนะครับขับรถอยู่ไหมปูบัดนี้ปูวานเลขล่างเดินดีมากที่ปู
เดินดีหันหลักสิบมันนี่สองตัวนี่ก็ถือเงา
โอ้ครับผม
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์
หลักสิบ
งวดงวดนี้บ่ปู
แม่นละศูนย์กับหนึ่ง
อันนี้ล่างนะปูเนาะ
ล่างหลักสิบล่างศูนย์กับหนึ่ง
หลักสิบล่างศูนย์กับหนึ่ง ว่าหันได้ยังหรอปู
บาง บางหัน
หลัก
บางหันก็ได้แปดกับเก้า
หลักสิบล่างได้แปดกับเก้ามาแปดครับผม
อ่ะนั่นแล้ว
งวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง
แม่น
เดินดีที่ปู
โอ้เดินดี <laughs>
เออลักลักน้อยละปูครับผมงวดนี้
หลักหน่วยมันก็มันก็พูดก่อน
ครับ ปูสามแปดครับผม ปู คิดหอดก็มาเชียร์น้ำเชียร์
หลัก
มัน หลักหน่วยล่าง
โอ้ยใส่ต้องหันเนาะ
ลงมา <laughs> เปิด
หลักหน่วยล่าง
เบิ่งดีๆแล้วปูคนงวดวันที่สิบสิบหก
หลักหน่วยล่างกันสามหกแปดเก้า
สี่ตัว
มันที่ตัวตัวนี้
สามหก แปดเก้าหลักหน่วยล่าง
เออนี่ละนี่ละสูตรมันถึงดี
โอ้ว่าหันกับเขามาปู
เออบางหันกับบางหันกับเข่าหัน บางหันก็สองห้าเจ็ดแปด
สองห้าเจ็ดแปดเข้าเจ็ด หลักหน่วยล่าง
เออนั่นละนี่หลักหน่วยมัน
สองห้าเจ็ดแปด อันนี้ข้อมูล กับพี่น้องซี่อาจจะเห็นน้ำปูแล้วครับผมแต่ว่าก็มาเชื่อกับเพิ่งจะมานำเสนอครับ ปูกับว่าเขาแล้วกับปูกับเขาถือถือทุกงวดครับผมช่วงนี้
อันหลักหลักสิบอันสี่ตัวเนี่ยก็บ่ผิดจักเทื่อ
อัน
ศูนย์หนึ่งสามสี่
อ๋อมันก็ยังส้นศูนย์กับหนึ่งอยู่
นั่นล่ะ ส้นสองตัวคือเก่าส้นกูงวดกูงวด
คือก็คือสรุปเอาเฉพาะศูนย์กับหนึ่งบ่ปู
เอาแต่ส้นกับหนึ่งไปแล้วมันเข้ากันเด้
บัดนี้ ลักลักหน่วยนี่บ่มีส้นบ่ปู
บ่หลักหลักหน่วยบ่บ่ส้นดอกหลักหน่วย
ลักลักหน่วยนี่ว่างไว้สามหกแปดเก้านี่เนาะครับผม
แม่นล่ะ
สามหกแปดเก้า
เอา
เอาประประกบชุดเต็มเลยบ่ปู
ผู้ ผู้ก็มัก ผู้มัก ศูนย์หก
ศูนย์หก
ผู้มัก ศูนย์หกหนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งเก้านี่แหละส่วนผู้มัก
หนึ่งเก้า โอ้มาทางเดียวกันเลยบาดนี้
ฮะ
อัน หมายถึงอันคลิปก้อนหน้านี้ พ่อหลองเพิ่นนั่นประกบให้ก็ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแม่ปู แต่ว่าเลขเพิ่นบ่มีหลักนะไปกลับ
โอ้ <laughs> นี่หนักตลอดเด้เนี่ย
อันนี้เป็นหลักเลย
โอ้เป็นหลักเนี่ยหลักหลักสิบสี่ตัวนี่ก็โอ้ถึกเงี้ยวแล้ว บ่ผิดจักเทีย
ครับผม โอ้ เจ้าตำรับเลขหลักสิบหลักหน่วย
บ่มีผาดเด้อครับบ่มีซุ่มนี่บ่ถึกเลขเด้อหลักสิบน่ะ
ศูนย์กับหนึ่ง
แม่นน่ะมันชนกันศูนย์กับหนึ่ง
เมื่อเช้านี้กัน
ศูนย์หนึ่งสามสี่
เมื่อเช้านี้ก็ลงเลขหลักหน่วย แม่นๆพอดีแล้วได้หลักสิบปูแล้วครับผมบัดศูนย์กับหนึ่ง
บ่ผิดเด้อหลักสิบเนี่ยแห้งแน่นอนแห้ง
ครับผม
บ่ผิดจักงวดเลยหลักสิบมัน
โอ้ สิมาตัวนี้รีบ้าง
อันอันสองตัวนี่ก็บ่ท่านผิดเด้อสองตัวศูนย์กับหนึ่งนี่
ครับผม
โอ้ถึกดี
ครับ
อันนี้มันเป็นหลักเดียวเด้บ่ต้องกลับปิดนี่
ซื้อลอตเตอรี่ก็ตรงๆเลยนะปู
ตรงๆเด้อ คันมักศูนย์ก็ศูนย์หกเด้อศูนย์หกศูนย์แปดไปซั่นศูนย์เก้าไปซั่น
ครับ มักหนึ่งนะปู
มักหนึ่งกับหนึ่ง หกหนึ่งมักศูนย์กับศูนย์หก มักหนึ่งกับหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าไปซั่นแหล้ว
ครับผม
บ่ต้องกลับเด้นี่เด้เด้เด้บ่ต้องกลับ
สามบ่ต้องเว้าถึงบ่ปู
ฮะ
สามบ่เว้าถึง
โอ้ยปูบ่มักปูมักศูนย์กับหนึ่งมันอันสองตัวมันบ่ผิดจักเที่ยแหม
อ๋อ บ่นั่นหลักหน่วยปูบ่ปูบ่ได้ประกบสามเลยเนาะ
บ่ บ่มักปูปูบ่มักเลย
อืม ปูมักหกแปดเก้าครับผม
นะ คันคันสามมันบ่มีคันเอาสามหลักสิบยืนมันบ่มีศูนย์กับหนึ่ง
บ่นั่นสามอยู่หลักหน่วยไหมปู
โอ้หลักหน่วยเตี้ย
แม่น
บ่ปูบ่มักเด้ปูมักเท่านี้
มักอันหก แปดเก้า
เออมักหกแปดเก้านะ
หลักหน่วยครับผม
เท่านั้น
นี่แหละครับ เดี๋ยว จะไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ปู่
เออหลักสิบนี่บ่ผ่านเด้อศูนย์กับหนึ่งเด้อ
ศูนย์กับหนึ่ง
มันส่งกันศูนย์กับหนึ่งอันอันที่ว่าที่โตที่โอ้ยบ่ทันผิดจักเทียศูนย์หนึ่งสามสี่หลักสิบลัง
ครับ ศูนย์หนึ่งสามสี่
นั่นแหละ
บัดนี้ เดี๋ยวสิลง
บ่ผิดเด้อคันศูนย์กับหนึ่งเนี่ยปูมักคันบ่มีสองตัววันบ่ถือแล้ว
ครับผม สำหรับเลข
เลข เลขเล่ามันก็ถือเด้อปูถือเลขเล่าแล้วคู่มือเด้อ
<laughs> ว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันเลขเล่าจึงค่อยว่ากันนะปูเดี๋ยวก่อนมาเสีย
เลขเล่าปูก็ถือเด้องวดนี้ปูมัก อันหกทีกับห้าเก้าเด้อเลขเล่า
เอาแถมเลขเล่าให้ครับผมมื้อแรกโอ้มื้ออื่นหกสี่ห้าเก้า
เลขเล่าเด้อ
ให้สองคู่เท่านี้ป่ะปู
เลขเล่า มันขึ้นปูก็ถือสองหกเด้อเลขเล่า
อืม ปูให้เล่านำครับผมหกสี่ห้าเก้า
นั่นแหละลองมึงเด้อเลขเล่า
งวดวันที่ห้าได้ครับผมงวดวันที่ห้ามื้อนี้อัดคลิปกับปูวันที่สี่ มื้ออื่นปูให้จัดหกสี่กับห้าเก้า
นั่นแหละเลขเลขเลขเล่า อันเลขเลขบนก็ลักทิพย์นี่ก็ถือที่ดีมันยังที่โต
ครับผม
นี่ เลขที่บนเด้อศูนย์หนึ่งสามสี่ว่าศูนย์หนึ่ง สามเก้าลักทิพย์มัน
ศูนย์หนึ่งสามเก้าหลักสิบบน
เออนี่ก็ลักหน่วยก็หนึ่งห้าแปดเก้า
หนึ่งห้าแปดเก้า
โอ้ถือเงาเด้อถือเงาเงาสองศูนย์นี่
ครับผม
บนหน้ากระดาษแล้ว หน้าที่สองเขามาอีกแล้วหาที่หางวดแล้ว
ศูนย์หนึ่งสามเก้าหนึ่งห้าแปดเก้า
เออ
มันมันสิหลายตัวเนี่ยเนาะปูเนาะแต่ว่ามันเข้า
มันหลายตัวแต่ว่าให้จับเอาปู <laughs> มันหลายตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวปู คัดไปให้ได้เด้อปูเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าตั้งจิมาถามเลขเลขบนอีกทีหนึ่งให้ปู
โอ้
ให้ปู
ปู
กองคักๆก่อน
ปูอันนี้ปูได้สามเก้าได้ตัวนี้
สามเก้าที่ปู
เออปูเลขบนสามเก้า
สามเก้า
ปูมัก สามเก้า สามแปดสามเก้าเนี่ยละปูมักบนวะ
ครับผม
เออนี่บางหันกันนี่ลักทิพย์มันเก้าศูนย์สองเจ็ด
มาเก่า
หลักหน่วย หลักหน่วยก็หนึ่งห้าแปดเก้า ออกแปดเก้า
มาแปด
วีรอกสองหนานี่สองหนากระดาษเต็มเบิดละนานน่ะอันนึงล่ะ
อืม
ถือเงี้ยวเงี้ยวมันยังหลายตัว
หลายตัว เดี๋ยวจะค่อยมาขัดอีกทีหนึ่งปูเอาเหล็กล่างไปซื้อลอตเตอรี่ก้อนครับผม
เออ เออเอาไม่ใช่
ตอนนี้
นี่ล่ะเลขล่างผู้มั่นใจแห้งเลขล่างเด้อบ่ถ้าผิดจักงวดเด้อ
มัก มักตัวใดปูคักๆนี่
ผู้มัก ห่วย เลขเล่านี่
<laughs> บ่
โอ้เลขไทยนี่ผู้ก็มัก
เลขไทยปูมันเป็นเลขเล่า
หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยปู่มัก
โอ้ปู่มักหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เออ
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย
ครับผม
แล้วกันคันศูนย์กับศูนย์หกไปสันตัว
โอ้ เกือบหมดแล้วปู่หกคู่นี่ครับ
แต่ว่าปู่ปู่บ่ถึงเด้อหลักสิบเด้อหนึ่งกับศูนย์เดี๋ยวปู่มักแข้ง <laughs> มันมีสองตัวปู่บ่ถึงนะ
ครับผม หนึ่งกับศูนย์ ครับผม
มันถึงแล้วมันยาวแห้งเนี่ยแม่ก็จะว่า
แม่น กระสองหน้ากระดาษยาวเลยบ่ปู่
โอ้ย
อันสมมุติปู่
ถือบ่ทันถึงเทีย
เล่มยาวๆนี่
เตรียมนาแหละนาที่สองเขามาอีกเลยเนี่ย
ครับ ป้าเนาะ ปู่น่าจะโทษ
นาที่สองมาสามเทียเลยเนี่ย
ก็บ่ได้ อันนั้นตามปู่ <laughs> เขามาต่อเนื่องเลยติปู่
โอ้ตลอดเด้อเนี่ย
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขาติด
หลักสิบตลอดเด้อห้ามกลับเด้อนี่เด้อศูนย์กับหนึ่งเนี่ย
ไว้ได้ครับผม ครับ
เอาเป็นบทหลักสิบเลยหลักสิบล่างเลย
ย้ำห้ามกลับครับผม
ห้ามกลับเด้อ ขันมักศูนย์ก็ เอาใช้หาใช้เอาปูปูมัก พุ่มบ้านนี่ละ
ครับผม ศูนย์หนึ่งเอ้ยศูนย์หกหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้าครับผมศูนย์แปดศูนย์เก้าเนี่ยครับผม
นั่นละ นี่ละมีตัวนี้แหละเรียกว่า
ครับปูเอาเดี๋ยวเก่ามาเชี่ยจิมา ให้ปูขัดกรองเหล็กบนอีกทีหนึ่ง
เออเออเอาอย่างนั้นละ
ครับ สิรบกวนปูสำนีเด้อครับปู
เออเจริญพรเด้อโชคดี
สาธุกราบนมัสการครับ
นะที่เรียกให้ติดศูนย์ศูนย์กับหนึ่งแหละหลักสิบมัน
ศูนย์กับหนึ่ง ครับ
บ่พลาดดอก
ครับปู เอาครับพี่น้องครับผมครับ ศูนย์กับหนึ่งหลักสิบล่างครับพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ก็ลง แอดรัชนกไปครับผมหลักหน่วยครับนี่ครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งใส่กัน ครับแล้วก็คลิปก้อนนั้นนี่ก็พ่อร้องอีกครับผมครับ เพิ่นก็มีความสอดคล้องกันอยู่ครับผมทั้งสามคลิปที่เก่ามาเชียร์ลงไปมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ลองย้อนไปเบิ่งได้ครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้อ่าสรุปก่อนครับผมหลักสิบล่างครับ ปูไห่ก็คือศูนย์หนึ่งสามสี่ครับผม อันนี้ชุดเต็มครับผมมีอีกสูตรหนึ่ง ได้ศูนย์หนึ่งสามสี่อีกสูตรหนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งครับผมชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งครับ ปูเน้นไปที่ศูนย์กับหนึ่งเป็นหลักสิบล่าง ส่วนหลักหน่วยสามหกแปดเก้าครับผมสามหกแปดเก้า ก็ เน้นไปที่ หกแปดเก้าครับพี่น้องเนาะประกบคู่มากอะศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าครับ แถมเลข อ่า บนนะครับผมหลักสิบบน ศูนย์หนึ่งสามเก้า หลักหน่วยบนหนึ่งห้าแปดเก้าครับผมครับ เนี่ยครับ ผู้ประกบให้สามเก้ากับสามแปดครับผมเดี๋ยวกลับมาเชียร์ติดตามอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะเลขบนของปู คลิปนี้เอาเลข ล่างไปก้อนครับผมล่างตรงๆกับปูสามแปด เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ